ครับก็สวัสดีนะครับผมก็ พวกเรานะครับมาจากสถาบันสอนขับร้อง Krupoo นะครับผม ก็ วันนี้นะครับพวกเรานะครับจะมาร้องเพลงนะครับผมเพราะๆนะครับน่ารักน่ารักนะครับให้ ท่านผู้ชมดูนะครับผมก็พบกับเพลงแรกเลยครับผมเป็น เพลงสากลครับผม ก็ขอเชิญชมเลยครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อมิวสิคค่ะ วันนี้หนูจะมาร้องเพลง Sky fall ค่ะ
จะไปไหนจะไปไหน